สภาผู้แทนราษฎร เขตหลักสี่จตุจักรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลครับ งบประมาณกระทรวงกลาโหมนะครับ ไม่ว่าจะกี่ปีต่อกี่ปี ก็ยังทำงบกันอยู่แบบเดิมๆ ปัญหาการจัดทำงบแบบไม่มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การจัดทำคำขอนะครับ การให้รายละเอียด และการจัดสรรงบแบบสเปะสปะ จนสุดท้ายก็ต้องจัดสรรงบมาเพื่อตามล้างแผลเก่ากันไม่หยุดไม่หย่อน สะท้อนนิสัยของการทำผิดไม่เข็ด ตามเช็ดไม่หมด ตามตัวอย่างที่ผมเตรียมมาต่อไปนี้นะครับ ก่อนจะออกมาเป็นในเอกสารงบประมาณรูปเล่มหนาๆที่ทุกท่านเห็นกันนะครับ จะต้องมีการเขียนคำของบประมาณก่อนในขั้นต้น ซึ่งเอกสารที่จะต้องกรอกให้เนี่ยก็จะกรอกว่าขอไปทำอะไร ขอเพื่ออะไร ใช้งบอะไร เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ เหมือนเด็กคนนึงถ้าเกิดอยากจะขอซื้อของเล่นอะไร ก็ต้องบอกพ่อแม่กันหน่อยแล้วว่าจะซื้อของเล่นไปทำอะไรกันใช่ไหม เดี๋ยวเราลองมาดูกันช็อตต่อช็อตดีนะครับ เพราะว่าหน่วยงานอื่นๆเนี่ยเขาก็ทำเอกสารกันมาเรียบร้อย อย่างเช่นสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าเอามาเทียบให้ชัดกับลูกไม่รักดีอย่างกองทัพบกกันบ้างครับผม ท่านประธานครับ นี่คือครั้งแรกนะครับ ที่ผู้แทนราษฎรของพวกเราไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล ได้เห็นเอกสารคำของงบประมาณของหน่วยรับงบต่างๆ เปิดขึ้นมาก็จะเห็นรายละเอียดคล้ายๆ กับที่เขียนไว้ในเล่มงบประมาณ แต่ท่านประธานครับเมื่อผมเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างดีป้าที่ของงบ 273.5 ล้านบาท กับกองทัพบกที่ของงบ 17,623 ล้านบาท เราจะเห็นได้ว่าในหัวข้อวัตถุประสงค์ของโครงการ แม้กองทัพบกจะลงรายละเอียดได้น้อยไปหน่อย ยังดีที่มีระบุมาบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวดูสไลด์ถัดไปครับ เพราะว่าในหัวข้อที่มาและความต้องการ ในขณะที่ดีป้าเขียนมาเป็นย่อหน้า แต่ทหารบกผู้ทรงเกียรติของเรา ส่งกระดาษเปล่าครับท่านประธาน แต่ความว่างเปล่ายังไม่จบนะครับ ในสไลด์ต่อไป ในหัวข้อเป้าหมายตัวชี้วัด กองทัพบกก็ยังโล่งอยู่เหมือนเดิม อยากได้เงินทำโครงการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพ แต่ความสามารถในการเขียนหนังสือยังไม่มีเลยครับ แต่มาขอเงินที่มากกว่าดีป้าถึง 64 เท่า อยากจะจับปืน แต่จะจับปากกาเพื่อเขียนขอปืนยังทำไม่ได้เลยครับ เอาสไลด์ลงครับเดี๋ยวเขาอายเกิน นอกจากการเขียนคำของงบประมาณที่ไม่ดีแล้วนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพการใช้งบประมาณกันบ้าง เราก็คงต้องมาดูกันที่ตัวชี้วัดใช่ไหมครับ หรือ KPI ของกองทัพบกนะครับของกองทัพกันบ้างนะครับ แต่ละเราอาจจะเขียนวัตถุประสงค์แตกต่างกันเล็กน้อยแต่ใจความนั้นคล้ายกัน อย่างในกรณีของกองทัพเรือนะครับผมมี KPI 2 เรื่อง คือเรื่องของการเตรียมความพร้อม และการพัฒนาขีดความสามารถที่ตั้งเป้าไว้ 90% ทั้งคู่ ทีนี้คำถามคือวัดผลกันยังไงดี ดูตัวอย่างนะครับจำกันได้ไหมปลายปี 65 ที่เรือหลวงสุโขทัยล่มจมปริศนา เรือรบลงไปนอนกับปะการังแล้ว1ลำ ปากบอกสำคัญนักสำคัญหนาต้องซื้อเรือมาทดแทน แต่ปรากฏว่าถึงแม้เรือจะล่มแต่ KPI ดันลอยได้ ตามเป้าความพร้อมและความสามารถทั้งคู่ที่ 90% ครับ ตัวอย่างอีกครับมีตัวอย่างอีกสไลด์ถัดไปในปี65เช่นเดียวกันครับเครื่องบินรบจากพม่าบินติดอาวุธล้ำน่านฟ้าไทยถึง15นาทีไม่มีการตอบสนองจากกองทัพอากาศตั้งเป้าการดำรงสภาพความพร้อมป้องกันประเทศไว้ที่ 80% ถึงพม่าจะล้ำฟ้าแต่ KPI นั้นล้ำเป้าได้ถึง 89% ถามจริงๆครับนี่คือความพร้อมในการป้องกันประเทศที่เกินเป้าแล้วเหรอครับ จะมาบอกว่าความปลอดภัยของน่านฟ้าไทยเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญจะบอกว่าเรือหลวงสุโขทัยไม่มีความสำคัญหรือจะยอมบอกว่าอันที่จริงแล้ววัด KPI กันมามั่วมโนเลขผีบอกเอาหวยเลขท้าย2ตัวในฝันมากรอกแทนหรือเปล่าครับ นี่คือปัญหาการวัดผล KPI ของกองทัพไทยที่ไม่สะท้อนผลลัพธ์ไม่ได้สะท้อนประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าและไม่ได้มีผลต่อการพัฒนากองทัพเลยครับ ถัดจากการเขียนและการตั้งตัวชี้วัดที่ทำไม่เป็นแล้วนะครับผมกองทัพยังจัดงบประมาณได้ไม่มีประสิทธิภาพอีกด้วยจากที่ท่านสุทินได้พูดไว้นะครับว่าอยากจะพัฒนากองทัพให้ทันสมัยด้วยเทคโนโลยีหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบโดยตรงก็คงจะหนีไม่พ้นสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่เราควรจะต้องสนับสนุนการพัฒนาและการวิจัยยุทโธปกรณ์ภายในประเทศและนำเทคโนโลยีที่ได้ไปต่อยอดสู่อุตสาหกรรมอื่นๆต่อในอนาคต นี่แหละครับคือบทบาทการพัฒนาเศรษฐกิจไทยที่กลาโหมสามารถทำได้ ก่อนอื่นนะครับต้องขอชมนะครับท่านรัฐมนตรีสุทินถึงแม้ตอนนี้จะไม่อยู่ในห้องนะครับที่ตอนนี้ทำให้สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศมีงบวิจัยมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว ไม่ได้เป็นแค่สถาบันเลี้ยงนักวิจัยอย่างที่เคยเป็นมาในปีก่อนๆแต่ที่น่าสงสัยนะครับที่การตั้งเป้าหมายเป็นจำนวนองค์ความรู้เทคโนโลยีในการป้องกันประเทศต่อปีแต่ไม่เพิ่มการตั้งเป้าหมายให้มียุทโธปกรณ์เข้าประจำการกับกองทัพได้กี่โครงการแล้วแบบนี้จะรู้ได้ยังไงครับว่าองค์ความรู้ที่ได้มาเนี่ยสามารถไปใช้ประโยชน์ต่อได้จริงหรือเปล่า อีกข้อที่น่าห่วงใยนะครับคือในแต่ละปีรายได้น้อยมาก ในปี66นะครับได้รับงบไป500ล้านบาทก็ประมาณการรายได้เพียง8ล้าน ในปี67นะครับได้รับงบไป850ล้านก็ประมาณการรายได้เพียง5ล้านบาทเท่านั้นเอง ผมคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องตั้งคำถามว่าติดปัญหาอะไรที่ตรงไหนทำไมไม่สามารถที่จะวิจัยพัฒนาออกมาในเชิงพาณิชย์ได้หรือขายยุทโธปกรณ์ให้กองทัพได้เสียที หรือมันติดปัญหาที่ตรงนี้ครับตรงที่จัดงบสเปะสปะไม่มีประสิทธิภาพตรงที่แต่ละหน่วยงานแต่ละเหล่าทัพก็มีงานวิจัยและหน่วยและงบวิจัยของตัวเองไม่ริเริ่มที่จะนำเอาองค์ความรู้จากงานวิจัยของสทป.มาใช้ประโยชน์ใครอยากวิจัยอะไรก็ทำสเปะสปะไม่มีการหารือหรือวางแผนอย่างกรณีกองทัพเรืออีกแล้วนะครับที่ตั้งงบในปี67สำหรับการจัดหาระบบ UAV Marcus B 36 ล้านรวมกับที่ขอไปในปีที่แล้วปี66นะครับเพื่อทำวิจัยเรื่องอากาศยานไร้คนขับอีก33ล้านรวม2ปีเป็น69ล้านทั้งที่สทป.เองก็ทำได้ ไหนจะสำนักปลัดกระทรวงกลาโหมอีกที่ตั้งงบวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของทหารของตัวเองอีก 34.22 ล้านบาทครับ แทนที่จะรวบงบให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการวิจัยโดยตรงเหมือนกับสิ่งที่ท่านกำลังจะทำกับการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ที่รวบรวมการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหมดมาไว้ที่คณะกรรมการเดียวของกระทรวงกลาโหมในการพิจารณา ถ้าทำแบบเดียวกันกับการวิจัยได้เราก็จะสามารถใช้ทรัพยากรร่วมกันทุกคนทุกเหล่าทัพส่งผู้เชี่ยวชาญมาและใช้นักวิจัยร่วมกันครับ ถ้าทำอย่างที่ผมแนะนำได้นะครับนอกจากจะเป็นการใช้งบอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยังเชื่อได้ว่างานวิจัยเหล่านั้นจะถูกนำไปใช้ได้จริงเพราะหน่วยงานที่มีความต้องการนั้นได้มีส่วนร่วมในการวิจัยและพัฒนาร่วมกันครับ รัฐบาลนี้นะครับอาจจะจัดงบกระจัดกระจายแต่ในเรื่องของการซื้อของผ่อนนี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับในเรื่องต่อไปลองมาดูงบประมาณในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ของทั้งกระทรวงกลาโหมในปีนี้กันบ้างนะครับผม โดยภาพรวมนะครับงบประมาณในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ปีนี้ลดลง 2,400 กว่าล้านบาท ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องดีใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวผมจะลองดำดิ่งลงไปคลังแสงให้ดูนะครับผมก็ต้องพบกับนวัตกรรมใหม่ที่ซ่อนอยู่ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับถ้าเราอยากให้ยอดเงินในการจัดหาอาวุธในปีนี้มันดูน้อยโดยที่ไม่ลดโครงการในการจัดหาอาวุธจะทำยังไงดี ก็แค่ดาวน้อยๆและผ่อนนานๆไงล่ะครับผมขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับสุทินดาวน้อยสุดยอดนวัตกรรมอินโนเวทินของคลังแสงครับ จากสไลด์นะครับนี่คือเส้นกราฟแสดงสัดส่วนงบประมาณที่ใช้สำหรับโครงการผูกพันใหม่ในแต่ละปีถ้าเปรียบกับการซื้อรถซื้อบ้านก็คือการวางเงินดาวในปีแรกโดยในปี64กับ65นะครับกระทรวงกลาโหมจ่ายเงินงวดแรกเกือบ 20% ของมูลค่าโครงการ ที่เหลือก็จ่ายในปีต่อๆไปตามงวดงานแต่ในปี66นะครับเริ่มสัดส่วนนี้เริ่มลดลงมาเป็น 13% ซึ่งก็ถือว่าเริ่มดาวน้อยแล้วนะ แล้วพอมาในปี67นะครับหนักเลยครับผมดาวแค่ 9% เท่านั้นเอง หากจะรักษาวินัยทางการคลังนะครับเพื่อไม่ให้ต้องผ่อนหนักๆนานๆในปีต่อๆไปเราก็ควรจะต้องรักษาสัดส่วนการดาวให้อยู่ในที่ระดับ 20% ซึ่งเมื่อคิดเป็นมูลค่าโครงการต่างๆนะครับก็ต้องดาวเพิ่มอีก 5,312 ล้านบาทดังนั้นถ้าเกิดเอายอดที่ความจริงจะต้องเริ่มดาวตั้งแต่งวดแรกนะครับมาโปะเพิ่มเข้าไปก็จะกลายเป็น 35,000 ล้านบาทซึ่งเท่ากับความจริงแล้วเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ยอดคลังแสงนี่ทวีสินกว่ารัฐบาลชุดก่อนอีกนะครับ แล้วมันจะไม่จบเพียงแค่นั้นเพราะความพินาศเนี่ยมันอยู่ในสไลด์ถัดไปครับ เรื่องนี้ต้องขยี้เพราะนอกจากจะดาวในสัดส่วนที่น้อยเกินแล้วแต่ยอดเงินรวมที่จะก่อหนี้ผูกพันให้ผ่อนกันไปยาวๆยังมีมูลค่ามากถึง 57,800 กว่าล้านมากกว่าปี66ถึง 2.3 เท่าครับ นี่แหละครับคือพลังของมัน พลังของสุดยอดนวัตกรรมอินโนเวทินของคลังแสง ซ่อนหนี้ก้อนโตไปไว้ไกลๆ หากเราตรวจสอบเอาแค่รอดไปปีต่อปีอาจมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราคิดถึงอนาคตของประเทศจริง เราจะเห็นความพินาศชิ้นใหญ่ที่รอเราอยู่ ก็ต้องถามไปอย่างท่านสุทินนะครับว่าด้วยเหตุใดถึงไม่พยายามรักษาวินัยการคลัง หากงบประมาณนั้นไม่พอท่านก็ควรให้กองทัพลดจำนวนโครงการในการจัดหาอาวุธลง ไม่ใช่ปล่อยให้จำนวนโครงการมีตามที่กองทัพต้องการ แล้วไปลดยอดเงินดาวเอาแบบนี้ เพราะมันจะเป็นภาระในปีต่อๆไป รวมถึงต้องถามไปที่ท่านนายกด้วยนะครับ ไหนบอกวิกฤต แล้วยังปล่อยให้มีการซื้อโครงการ มีโครงการการซื้ออาวุธใหม่ถึง 26 โครงการ มูลค่ารวม 57,800 ล้านบาท ปล่อยให้สุทินดาวน้อยทวีสินเชื่อซ่อนเคราะห์ใหญ่ไว้ในอนาคตได้อย่างไร หรือว่านี่คือความพยายามของรัฐบาลที่จะเอาอกเอาใจกองทัพไม่พัฒนาร่วม แต่หันมาสวมกอดกันแทนแล้ว อย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปนะครับ การจัดทำโครงการไม่ชัดเจนวัดผลกันมั่วซั่ว แถมยังจัดงบสเปะสปะอย่างไร้ประสิทธิภาพแบบนี้ ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาที่ต้องตามแก้กันในทุกปี แล้วบาปที่ยังต้องตามเช็ดกันอยู่ในปีนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเรือดำน้ำครับ ที่ทางจีนไม่สามารถส่งมอบให้เราด้วยเครื่องยนต์ดีเซล MTU ของเยอรมันได้ ผมไม่ทราบว่าครม.ชุดนี้นะครับ โดยเฉพาะท่านนายกและท่านสุทิน รออะไรอยู่ ทำไมไม่กล้าตัดสินใจลงไปเลยว่าจะเอาหรือไม่เอาเรือดำน้ำ ท่านประธานครับ ท่านสุทินต้องทราบเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าวันนี้เราเลยวันที่ทางการจีนต้องส่งมอบเรือดำน้ำมา 94 วันแล้ว พูดง่ายๆคือจีนทำผิดสัญญาไปแล้วครับ กรรมาธิการวิสามัญงบประมาณปี 64 นะครับของพรรคก้าวไกล ได้เห็นและอ่านรายละเอียดของสัญญาเรือดำน้ำแล้วบางส่วนในปี 64 ระบุชัดครับ ต้องส่งมอบภายใน 2,340 วัน นับจากวันถัดไปที่เซ็นสัญญา ซึ่งถูกเซ็นไว้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายนปี 60 วันสุดท้ายที่ทางจีนต้องส่งมอบเรือดำน้ำก็คือวันที่ 2 ตุลาคมปี 66 นะครับ ซึ่งก็เลยกำหนดมา 94 วันแล้ว เลยสัญญามา 3 เดือนแล้วครับ ยังยึกยึกยักยักไม่กล้าตัดสินใจอะไรอยู่เลยคำถามคือข้อผูกพันตามสัญญาจะยังครอบคลุมหรือมีผลอยู่หรือไม่ แล้วเรากำลังจะเสียค่าโง่อะไรอีกหรือไม่ ในกรรมาธิการการทหารชุดปัจจุบันนะครับ ได้ร้องขอสัญญาการซื้อเรือดำน้ำจากกองทัพเรือไปแล้วหลายครั้ง ล่าสุดตอบมาว่าขอทำหนังสือไปขออนุญาตทางการจีนก่อน ซึ่งก็ผ่านมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับผบ.ทร.เองก็ออกมาให้ข่าวตั้งแต่วันที่ 30 พฤศจิกายนแล้ว ว่าทางการจีนสามารถให้เราเปิดเผยได้ แต่สัญญาก็ยังมาไม่ถึงกรรมาธิการสักทีครับ ท่านประธานครับ ดังนั้นผมต้องขอถามท่านรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ว่าจุดยืนของท่านแล้วพรรคเพื่อไทยยังเป็นอย่างที่เคยอภิปรายไว้ในสภาแห่งนี้เมื่อครั้งเป็นฝ่ายค้านอยู่หรือไม่ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อวันที่ 25 สิงหาคมปี 63 นะครับผมต้องขอกล่าวชมท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียรอดีตสสพรรคเพื่อไทยที่เคยพูดไว้ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณปี 64 นะครับว่าจะขอสู้ต่อไปเพื่อให้เลื่อนและยกเลิกการจัดซื้อเรือดำน้ำ และต่อมาก็เป็นคนอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมปี 65 นะครับว่าไร้ภาวะผู้นำ ไม่กล้ายกเลิกสัญญาเรือดำน้ำจีน ปัจจุบันนี้ท่านยุทธพงศ์ก็ได้ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าก็น่าจะให้คำปรึกษากับท่านนายกอยู่บ้างนะ แล้วทำไมจนป่านนี้ที่การส่งมอบล่าช้าไปแล้วกว่า94วันยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเอายังไงนี่หากท่านยุทธพงศ์มานั่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเราน่าจะหาทางจบได้แล้วตั้งแต่ตั้งรัฐบาลนี้เสร็จใหม่ๆครับ เรามาดูกันนะครับว่าโครงการต่างๆที่มีขึ้นเพื่อสนับสนุนการจัดหาเรือดำน้ำเนี่ยใช้งบประมาณกันไปแล้วเท่าไหร่ ในเวทีการอภิปรายงบประมาณนะครับคงไม่ใช่ที่ที่ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลจะมาถกมาเถียงกันแล้วว่าจะเอาหรือไม่เอาเรือดำน้ำแต่เวทีอภิปรายงบครั้งนี้เราจะต้องมาตั้งคำถามกันว่าการใช้งบของรัฐบาลมีความคุ้มค่ามีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติหรือไม่ จากสไลด์นะครับค่าโครงการที่โง่เสร็จแล้วมีอยู่4รายการนะครับผม 6,542 ล้านบาทกับโครงการที่ยังโง่กันไม่เสร็จนะครับอีก4รายการรวมเป็นเงิน 9,234 ล้านบาทที่จ่ายไปแล้วด้วยนะครับดังนั้นผมขอถามท่านสุทินในร่างพรบงบประมาณปี67นี้ท่านยังคงดื้อดึงดันตั้งงบประมาณสำหรับ4โครงการที่ยังไม่เสร็จนี้อยู่หรือไม่ ท่านประธานครับหากรัฐบาลเพื่อไทยจะตัดสินใจกลับลำ แล้วยืนยันว่าประเทศไทยต้องมีเรือดำน้ำ ผมก็ต้องบอกนะครับว่ายังไงเราก็ควรต้องยกเลิกดีลการซื้อเรือดำน้ำ S26T นี้อยู่ดี เพราะนอกจากจีนจะผิดสัญญาแล้วการซื้อเรือดำน้ำครั้งนี้ก็ไม่ใช่ข้อตกลงที่ดีต่อประเทศไทยเลยครับ ท่านอย่าเอาแต่ดูราคาว่าได้ของถูกแล้วก็เฮโลดีใจกันง่ายๆนะครับเพราะในสัญญาการซื้อขายครั้งนี้ถึงแม้กองทัพเรือจะเคยชี้แจงในกรรมาธิการงบในปี63ว่าซื้อถูกกว่าซื้อจากประเทศอื่นมีของแถมเยอะ แต่ปัญหาคือประเทศไทยจะไม่ได้อะไรเลย จะบอกว่าไม่ได้อะไรเลยนอกจากเรือดำน้ำก็ไม่ได้เพราะเรือดำน้ำเองก็ยังไม่ได้เหมือนกันครับ แล้วการซื้อที่ดีที่มั่นใจว่าประเทศไทยจะได้รับผลประโยชน์สูงสุดต้องคำนึงถึงการจัดซื้อแบบชดเชยหรือ offset policy procurement ที่จะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีผ่านการจัดซื้อเพื่อให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศประกอบไปด้วยนั่นเองครับ ดร.สิทธิพลวิบูลย์ธนากุลนะครับขออนุญาตที่ต้องเอ่ยนามเพราะเมื่อปี64ท่านมี Digital Footprint ก่อนที่เคยเขียนคอลัมน์ไว้เกี่ยวกับการซื้อเรือดำน้ำให้คุ้มค่าก่อนจะมาเป็นสสกับพรรคก้าวไกลในปัจจุบันนะครับผมโดยระบุไว้ว่าการซื้อเรือดำน้ำของไทยหากซื้อและช่วยให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงต่อยอดเป็นองค์ความรู้หรือเทคโนโลยีในประเทศจนสร้างอุตสาหกรรมเกี่ยวเนื่องได้การซื้อเรือดำน้ำก็จะคุ้มค่าคุ้มภาษี เกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจไทย นี่แหละครับถึงจะเป็นดีลที่ดีถ้าคิดโครงการมาดีกว่านี้ลำที่1อาจจะประกอบที่จีนพร้อมกับส่งวิศวกรทั้งภาครัฐและภาคเอกชนไปเรียนรู้เทคโนโลยีร่วมกัน แล้วหลังจากนั้นลำที่2ลำที่3ก็มาประกอบในไทยโดยมีเงื่อนไขในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและใช้ local content เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจในไทยและก็ยังจะมีโอกาสในการพัฒนาต่อยอดเพื่อผลิตขายต่อได้ในอนาคต ตัวอย่างที่ดีก็มีให้เห็นแล้วนะครับอย่างเช่นมาเลเซียครับผมซื้อเรือดำน้ำจากฝรั่งเศส2ลำประมาณ 40,000 ล้านบาทจ่าย1ใน3เป็นน้ำมันปาล์ม ถ่ายทอดเทคโนโลยีพัฒนาความร่วมมือกับบริษัทท้องถิ่นได้ผลประโยชน์กลับมาราว 20,000 ล้านบาท เกาหลีใต้นะครับซื้อจากเยอรมันรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจนสามารถผลิตขายต่อให้อินโดนีเซียเองได้แล้ว อินโดนีเซียนะครับซื้อเรือดำน้ำจากเกาหลีใต้3ลำมีสัญญาการถ่ายทอดเทคโนโลยีและผลิตชิ้นส่วนในอินโดนีเซียและกำลังจะซื้อเพิ่มจากฝรั่งเศสอีก6ลำโดยรัฐวิสาหกิจท้องถิ่นร่วมออกแบบกับผู้ผลิตและจะต่อเรือ4จาก6ลำภายในประเทศของตัวเอง อิสราเอลนะครับผมซื้อจากเยอรมันข้อแลกเปลี่ยนคือการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้พร้อมกับซื้ออาวุธและเทคโนโลยีเรือดำน้ำของอิสราเอลกลับไปใช้ที่เรือดำน้ำของเยอรมนีต่อสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศเขา 12,000 ล้านบาท ส่วนไทยแลนด์แดนสมายแลนด์นะครับได้ของแถมเป็นจรวดตอร์ปิโดและทุ่นระเบิดอย่างละ 2-3 นัดครับและลดราคาให้ถูกกว่าซื้อจากชาวบ้านนิดหนึ่ง ทำไมคนอื่นเจรจาให้เกิดผลประโยชน์ระยะยาวต่อประเทศเขาได้แต่เรานั้นกลับทำไม่ได้ครับ ท่านประธานครับผมทราบดีว่ารัฐบาลเศรษฐาไม่ใช่ผู้ริเริ่มในการจัดหาเรือดำน้ำแต่รัฐบาลนี้กำลังจะเป็นผู้ชี้ขาดว่าเราจะมีเรือดำน้ำจากจีนถึง3ลำหรือไม่ หากรัฐบาลยังคงเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำลำที่1ต่อไปตามข้อตกลงที่เป็นอยู่นอกจากเราจะเสียเปรียบได้เครื่องยนต์ดีเซลที่ไม่ตรงปกแล้วเรากำลังจะพาประเทศไทยเดินไปสู่เส้นทางที่ต้องเสียเงินอีกประมาณ 25,000 ล้านบาทกับการซื้อเรือดำน้ำอีก2ลำโดยที่ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้เลย ทั้งที่ท่านนายกเองนะครับผมชอบพร่ำเพ้อพูดอยู่เสมอว่าประเทศไทยนั้นวิกฤตแล้ว วิกฤตเหลือเกินครับวิกฤตแบบใดครับท่านเพราะเงิน 25,000 ล้านบาทเนี่ยกลับกำลังจะถูกนำไปใช้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอื่นทำไมไม่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรกับอุตสาหกรรมภายในประเทศถือเป็นการเสียโอกาสของปวงชนชาวไทยอย่างใหญ่หลวงแทนที่จะซื้อเบ็ดและหัดผลิตใช้เองก็เลือกที่จะซื้อปลาต่อไม่ต่างจากรัฐบาลยุคก่อนที่พรรคเพื่อไทยเองก็เคยอภิปรายคัดค้านมาโดยตลอดผมแนะนำท่านนายกนะครับลองฟังบทอภิปรายของพรรคตัวเองดูบ้างนะครับฟังอะไรที่ท่านที่ปรึกษาของตัวเองเคยอภิปรายไว้บ้างไม่เช่นนั้นประเทศจากที่ไม่ได้จะวิกฤตจริงก็อาจจะวิกฤตได้เพราะการใช้งบประมาณอย่างไร้วิสัยทัศน์แบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นรัฐบาลท่านนายกเศรษฐาท่านรัฐมนตรีสุทินคลังแสงต้องมีความกล้าหาญแบบที่ท่านยุทธพงศ์เคยกล่าวไว้เลิกไร้ภาวะผู้นำและต้องกล้าที่จะยกเลิกสัญญาเรือดำน้ำกับประเทศจีนเพื่อหาสัญญาใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยมากกว่าเดิม แต่การตามสะสางปัญหาก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับเพราะบาปของกองทัพเรือนั้นยังไม่จบผมอ่านเอกสารงบประมาณของปีนี้แล้วยังไม่เห็นงบประมาณของการจัดซื้อเรือลำใหม่หรืองบประมาณสำหรับการกู้เรือหลวงสุโขทัยเลยเพราะฉะนั้นเรื่องสุดท้ายสำหรับผมในวันนี้นะครับท่านประธาน คือเรื่องของการกู้เรือหลวงสุโขทัย ขอสไลด์เลยครับนี่คือบันทึกข้อความที่กองทัพเรือนะครับได้รวบรวมข้อมูลและเอกสารในการชี้แจงกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐระบุถึงข้อมูลการปฏิบัติและความคืบหน้าในการกู้เรือหลวงสุโขทัยมีรายละเอียดเรื่องของคุณสมบัติของผู้รับเหมาที่มายื่นข้อเสนอค่าจ้างและการจ่ายเงิน การทำสัญญาจ้าง ซึ่งในส่วนของ ค่าจ้างและการจ่ายเงินได้ระบุไว้ในข้อ 2.2.3.2 นะครับว่าต้องส่งมอบเรือหลวงสุโขทัยให้แก่ทางราชการณท่าเทียบเรืออู่ราชนาวีมหิดลอดุลยเดชอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ในสภาพโครงสร้างตัวเรือภายนอกใกล้เคียงกับผลสำรวจตามเอกสาร Detailed Survey Report ชำระคราบโคลนภายนอกและภายในตัวเรือให้เรียบร้อยปรับแต่งสภาวะเรือให้มีความปลอดภัยลอยลำได้ด้วยตัวเอง ให้มันได้อย่างนี้สิครับกู้ซากขึ้นมาล้างทำความสะอาดปรับสภาวะเรือให้ลอยได้นี่คือความพยายามที่จะนำงบประมาณของประเทศชาติไปฟอกขาวให้กับกองทัพเรือใช่หรือไม่ครับ กองทัพเรือจะเอากันแบบนี้เลยเหรอครับ งบประมาณที่เอาให้ไปซ่อมก็ทำจมงบประมาณที่ให้ไปกู้ก็ทำช้าจนเรือเปื่อยอยู่ใต้ทะเลมาเป็นปีแล้วยังจะพยายามใช้งบในการให้ผู้รับเหมาแก้ไขปรับแต่งเรือเพื่อกลบเกลื่อนสาเหตุที่แท้จริงของการล่มอีก มันจะโบ๊ะบ้ากันเกินไปไหมครับท่านสุทินรู้บ้างไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านตัวเองหรือจะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แต่ตัวก็ไม่อยู่ ไม่มีใครรู้จริงๆนะครับไม่มีใครเคยเห็นเอกสาร Detailed Survey Report เลยสักคนนอกจากหน่วยงานภายในกองทัพเรือแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าการกู้เรือครั้งนี้จะไม่เป็นการกลบเกลื่อนหลักฐานไหนๆเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีก็ต้องลุกขึ้นชี้แจงแล้วนะครับผม ไม่ ผมขอบอกฝากท่านรัฐมนตรีแล้วกันนะครับผมว่าระหว่างเอาเวลาระหว่างนี้โทรไปหากองทัพเรือเพื่อขอเอกสารมาเปิดเผยกันเลยดีไหมถ้าจดกันไม่ทันนะครับผมย้ำอีกครั้ง Detailed Survey Report หรือผลสำรวจเรือล่มสุโขทัยนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้กันไปเลยว่าสาเหตุ การล่มที่แท้จริงของมันคืออะไรและสภาพปัจจุบันของเรือนั้นมันเป็นยังไงใช้งบอย่างไม่มีประสิทธิภาพยังไม่พอยังจะเอางบไปฟอกขาวล้างมลทินให้กับกองทัพเรืออีกเอกสารข้อมูลที่กรรมาธิการการทหารขอไปก็ไม่เคยให้ทวงแล้วทวงอีกก็นิ่งผมขอทวงออกอากาศไว้ณตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าประชาชนผู้แทนของประชาชนและที่สำคัญครอบครัวของผู้สูญเสียมีสิทธิ์ที่จะรู้ถึงสาเหตุของการสูญเสียทั้งชีวิตของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มาจากภาษีของประชาชนครับ น่าเสียดายนะครับท่านประธานที่เราไม่มีเวลากันมากกว่านี้เพราะเรื่องสนุกสนุกกระตุกจิตกระชากใจนั้นเยอะมากมหากาพย์ของความไม่ชัดเจนวัดผลกันมั่วๆจัดงบสเปะสปะไม่มีประสิทธิภาพไม่มีจิตสำนึกก่อให้เกิดปัญหาตามมาจนต้องมาของงบเพื่อล้างบาปกันต่ออีกเอาไว้เคลียร์กันในวาระถัดไปนะครับโดยผมจะขอฝากข้อเสนอให้เห็นภาพรวมไว้ตามนี้นะครับท่านประธาน ไหนๆก็จะวันเด็กอยู่แล้วขอฝากคำขวัญวันเด็กให้ท่านสุทินไปดูแลเด็กๆของท่านหน่อยก็แล้วกัน โปร่งใส มีวินัยกล้าตัดสินใจตรวจสอบได้ โปร่งใสนะครับตั้งแต่การทำคำของงบประมาณการทำเอกสารชี้แจงต่างๆเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงข้อมูล มีวินัยในเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณไม่ดาวน้อยไม่ผ่อนนานไม่ระรานถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน กล้าตัดสินใจซึ่งแน่นอนว่าจะต้องยึดเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นที่ตั้งอะไรที่เคยพูดไว้ก็ไม่ควรผิดคำพูดตรวจสอบได้ ต้องพร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลผลการดำเนินงานไม่ไปซุกไม่ไปซ่อนความผิดอะไรไว้ใต้ทะเลครับ เอาสไลด์ลงได้เลยครับเพราะว่าแค่เท่านี้ไม่ว่าจะท่านสุทินหรือจะท่านเศรษฐานะครับผมก็ต้องกลับไปทำการบ้านกันครั้งใหญ่แล้ว แล้วก็ขอฝากไปยังกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับที่มากัน60คนอยู่ที่ห้อง CA 304และ305นะครับว่าทุกคนต้องกลับไปทำการบ้านกันครั้งใหญ่แล้วนะครับชอบพูดนักพูดหนาว่าคิดใหญ่ทำเป็นแต่สะท้อนออกเล่มงบประมาณเป็นทำแล้วทำอยู่ทำต่อมากกว่าอะไรที่เคยพูดมา ก็เป็นต่อไปนโยบายหาเสียงก็แค่คำโฆษณาไร้น้ำหนักมัดตัวใครได้ดูแล้วเหมือนจะมีแค่ประยุทธ์นี่แหละครับที่ทำตามคำโฆษณาได้ คือทำแล้วทำอยู่ทำต่อแล้วเศรษฐากับสุทินมารับช่วงต่ออีกทีลดงบ 10% ลดนายพลแก้ไขกฎหมายยกเลิกการเกณฑ์ทหารกองทัพทันสมัยส่งเสริมอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศไม่มีแม้แต่กลิ่นให้ได้ดมในเล่มงบประมาณเลยครับเสียงบพิมพ์เล่มตั้งหนาแต่เต็มไปด้วยการขอเงินดื้อๆซื่อๆรายละเอียดก็ไม่มีจิตสำนึกนี่ยังไม่มีใหญ่เลยครับ หรือความจริงแล้วแค่ต้องการตบรางวัลให้กับกองทัพเอาอกเอาใจกันไม่ต่างจากยุคทหารครองเมืองนี่น่ะเหรอรัฐบาลพลเรือนนี่น่ะเหรอฝีมือของคนที่ชอบบอกว่าตัวเองเก่งทั้งหลายน่าเสียดาย
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ
ครับ
เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
เดี๋ยวครับจะมีผู้ขอประท้วง
68ครับท่านประธาน นะครับ เสียดสีกล่าวหาเลื่อนลอยครับผมวรวงศ์วรปัญญา
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรี นะครับผมก็ทนฟังมาอยู่นานนะครับ ไม่ว่าจะเสียดสีจะรับช่วงต่อนะครับจะฟอกขาวผมขอให้ท่านเอาหลักฐานนะครับให้ชัดเจนมากกว่าการกล่าวเลื่อนลอย นะครับเห็นกล่าวเสียดสีตั้งแต่เรื่องของท่านสุทินและ
ครับเดี๋ยว
ชุม
ผมคิดว่าท่านเสนอประเด็น ข้อ 68 ความจริงน่าจะเป็นข้อ 69 มากกว่านะครับข้อการ
โอเคนั่นแหละที่จะบอกโอเคจบแล้ว
เจ็ดสี่ครับ ก็
ขออภัยครับท่านประธาน 69ครับ
ผมครับ ผมก็นั่งฟังคุณชัยพล อภิปรายอยู่ยังอยู่ในประเด็นครับแต่ว่าระวังคำพูดหน่อยครับเชิญครับ
ได้ครับผม ครับขอบคุณท่านประธานนะครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายนะครับที่ท่านสุทินได้โอกาสเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมพลเรือนคนแรกที่ไม่ควบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนที่จะใช้โอกาสนี้ในการเป็นตัวแทนของประชาชนในการปฏิรูปกองทัพแค่จะพูดคำว่าปฏิรูปนี่ยังไม่กล้าเลยครับ วันนี้ทุกคนคงเห็นแล้วแหละครับว่าถึงเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แต่สุดท้ายทุกอย่างก็คงเหมือนเดิมและถ้ายังคงทำผิดกันไม่เข็ดกันต่อไปรัฐบาลก็ต้องตามเช็ดกันไม่หมดสักทีครับจบแล้วครับขอบคุณมากครับผม